ก๋วยเตี๋ยวจ้า วันนี้ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อร่อยอร่อย ชิมเบิ่งดู อืม กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆจ้า อ่า มื้อนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเองเลย แซ่บๆ อืม ทีเด็ดก็คือหมักพริกเลยแล้วจ้า อืม ซื้อจากสวนเลย อืม อืม แซ่บอีหลี อืม ลูกชิ้นก็เฮ็ดเอง เฮ็ดเองทุกอย่าง อืม แซ่บๆ อืม อืม อีกลูก พริกกะเหรี่ยง อืม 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 แซ่บนัวคือเก่า